ลูกโบแบจ้ามันก็สิใหญ่อยู่เด้ เด็ดเข้าปากกัน แซ่บ หูดกิน แซ่บแซ่บ อุ๊ย เห็นแล้วจุ่มนี่จ้า สิมาตักแปรตักเหมาเด้อแบบนี้ ป๊าด กำคึกยึกอยู่ตรงนี้ ตักเหมาตักเหมา ตักแห้งลายแบบมันแตก โอ้ย ลูกใหญ่ดีแท้ไปเฮ็ดขนมนี่ เป็นตะมันมาเก็บอยู่ได้เนาะ สาวอีสานมีลูกน้อยนะจะเลยมา เก็บบ่ค่อยได้ โดนบันไดดอก บ่พอเป็น กิจจลักษณะอีหยังดอก อุ้ย ส่วนเอาจ้ะนี่เห็นปะ ส่วนเอา คอยตัก ส่วนเอาจักหน่อยกัน บ่ตักหลายดอกจ้ะเอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดพาย แบมันเตี้ยมึงนี่ อันนี้ก็ตักแบบไล่วันนะจ้ะนี่ อันนี้ตักแบบไล่วัน <laughs> ตักแบบเมาก็สิแบบนึงอะนะ <laughs>